ผงซักฟอก
อันนี้คืออันนี้คือ แปด วี สอง ใช่ไหมคือเราต้องซื้อของจากเฮียใช่ปะ
ใช่ใช่สั่งซื้อของจากทีวีไดเรกเฮียก็จะส่งของมาให้เราแล้วเราก็ของไปบูลลี่
อ๋อโอเค
<laughs> บูลลี่กันเองนะไม่ใช่บูลลี่ผี
อิจฉาบุรี
<laughs> อุ้ย
อ้าว
หัวใจเต้นแรงมากแถวนี้
โอ้ยเธอฉัน
ตัวอะไรวะ
ฉันติดกระดาษใส่ตัวเองอะ
อ้าว <laughs> อุ้ยกาลาเทียอยู่สิบเอ็ดนะ
มีคนตด
โอ้ยโอ้ยฉันเจออะไรไม่รู้เธอเออมันโอ้ยมันยิงมันยิงฉันมันยิงฉันโอ้ย
อ๋อ มันยิงน้ำใส่เธอเหรอ
เออใช่
<laughs>
น่าเกลียดอี อดช่วยด้วย
วาย กาลาเทียอยู่สิบเอ็ดแจ๊ด
พี่คิวพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดมา
เอว
ขึ้น
แปด
ขึ้นขึ้นขึ้นมาพี่
กดสี่กดสี่ขึ้น
ขึ้น
กดสี่
กด
ขึ้น
กดสี่
สี่
มาพี่
กดสามกดสี่กดอะไรไม่
ขึ้น
กดสามก็ได้กดสามอะไรก็ได้อะไรก็ได้
ได้แล้ว กดบีกดบีโอเคกดขึ้นแล้วไป
กดแม่งเลยเออเออเออขี่คอ
อ๋อ
ไปไปไปเอาเอาทำไมกูลงอ่ะ
ขี่คอเอ อ
หนูโดนตีก่อนนะพี่
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเอาหน้าดันเอาหน้าดันอันนี้เอาหน้าดันนี้มานี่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 สีแดงสีแดงสีแดงค่ะ
เดี๋ยวนะดัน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 ดึงดึงดึงเอา
โอเคกูไปแล้ว กูไปแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูไป
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้ว
โอ๊ย ลาน
อีคิ
ช่วย
ว
อยู่ไปไปช่วยไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนพี่ซื้อของได้ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน
ด้วย ช่วยช่วยด้วยโอ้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 ย
หลุมหลุมหลุมอยู่หลังหินนะหลุมอยู่หลังหิน
โอ้ยช่วยเอียวดีด้วย
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงไม่มีตังค์
ตายตายแน่แน
ไม่ตายหร่อก
ส่องนกให้
เฮ้ยนี่มัน
เธอไม่ตายหรอก
ส่องนกพี่แจ๊ดอยู่นะส่องนกพี่แจ๊ดอยู่
ฉันอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะยิงปืนเดี๋ยวพี่จะยิงปืน
โอเค โอเคไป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 
พี่จะยิงปืน
โอ้
ไป
ลั่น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 เขียวเขียวเขียว
เออไป กี่วิกี่วิกี่คอกี่วิกี่คอกี่วิ
ดูไม่ออกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ
เก็บนกนะ
ครึ่งหลอดครึ่งอ๋อ
สายบนดูสายบนดูสายบน
อ๋อโอเคยี่สิบวิยี่สิบวิเธอยี่สิบวิ
โอ้ยยี่สิบวิอาจจะต้องรอส่องนกนะเลน
อ๋อฉันรอเล่นเธอห้าวิห้าวิ
อ้าวพี่หนูเพิ่งเก็บนก
เก็บเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บ
อุ้ยแปดวิโอ้ยอะไรอ่ะมันโอ้ยไม่ใช่ดิว่าลูกบอลมันคือลูกบอลโอเค
ขึ้นได้หรือยัง แจ๊ด
ไหนไหนนกกูล่ะ
ไม่น้องเก็บนกไปแล้วน้องเก็บนกไปแล้ว
เออเออ
มันหมดเวลา
ส่งมาได้สักพักใหญ่
หมดแล้ว
ก่อน
แล้ว
เออ
เมิร์ดอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย
วายไม่นะเด็กตายไก่จิกเด็กตาย
ไม่ ลาแล้วนะเอเลน
โอ้จบแล้วลุง
เอาลุงไม่ไหวแล้วหลานเนี่ย
ไม่นะ
ลุงไปดีกว่า
ไปเธอ
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน จะแต่งกายนี่
ได้ได้เดี๋ยวเรานัดกันนะถ้าสมมติเธออยู่ชั้นสองอยู่บนเรือเดี๋ยวฉันจะคอจากข้างล่างขึ้นไป
โอเคได้ ได้เลย คอเสียวเหรอ
ดีดีดีเออคอเสียว
คอเสียวคอเสียว
แสวแสวแสว เฮ้ยแต่เมื่อกี้รันนะสวยเลยสวยอยู่
อ้าว
อืมใช่ครับ
สวยอยู่
สุดยอด
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยววิ่งไปให้
ถ้าไม่มีรันนะน่าจะเละเทะกว่านี้
โอ้ย
แต่อะไรไม่สวยเลยอ่ะไหนนกไหนนก
โอ้ยเลนมันช่วยเพื่อนอยู่ไงเขาก็ช่วยเพื่อนคนอื่นบ้างเนาะเธอก็เผื่อแผ่คนอื่นบ้าง
แล้ว แล้วนี่ไม่ใช่เพื่อนเหรอ
ก็มีคนช่วยเธอเยอะแล้วไง
ขอโทษพี่
จิตใจเมตตาเผื่อแผ่สัตว์โลกอะเธอ
เออ
พี่แจ๊ดมีคนซับตั้งสี่คนแต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงเขาไม่มีใครซับ
เออ
เอา
เลยนะพี่
เอาซับเจ็ดเอาซับเจ็ด
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเธอเพื่อนมีแค่หกคน
อ๋อเหรอ
เออ
ซับหก
เอ้ยหักเธอไปด้วยเพื่อนมีแค่ห้าคน สรุปว่าไปกี่คนนะอ๋อแปดแล้วมีแปดนี่ถูกแล้วแปดมีสองเออโทษโทษโทษ
ไม่รู้อะ ใช่จะได้งง
ฉันตกเลขขอโทษ
เธอเนี่ยไม่ใช้ลูกคิดคิด
กวางกับแม่แอนค่ะ กวางอยู่บ้านเล็กส่วนแม่แอนกำลังไปมุมแมป
รับนะ ฮัลโหลเหี้ยยังไม่ได้
แป๊บนึงนะเกาหัวก่อน
เอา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  รอก่อนรอก่อนเธอยี่สิบสองวิยี่สิบสองวิ
เอ้ยเธอฉันเจอเธอแล้วไปด้วยไปด้วย
ไอเธอหวัดดี
อันนี้เราปันปันปัน
นี่ฉันมีอะไรให้ดู
ไหนไหน
ดูนี่ดูนี่เธอปั่นไปเธอปั่นไป
อุ้ยดูนกก่อนไม่ใช่
จ้างจ้างบอดี้การ์ดไหมคะจ้างบอดี้การ์ดไหม
ตี เหนื่อยจังเลยอ่ะขอนั่งแป๊บนึงนะ
โอ้ย
ฮ่า
เออ
เก้าอี้สวยจังเลยวะนี่ช็อต
จ้าง
สวยจัง
อย่างที่
ให้ดูเลย
ว้ายเจ๊
มันมาเหรอ
เจ๊ แมวมา
รันรับให้รันรับให้เราสนใจรัน
เธอ
ไปเลย
แมว
เธอ
ไปเลยรันรันรับเองรันรับเอง
แบบ ลูกติดเธอเหรอลูกติดเธอเหรอเธอมีลูกแล้วเหรอ
ไม่ไม่เด็กเด็กที่ที่ตามมาจากว่านรกเมื่อตาที่แล้ว
จากนรกอ๋อเขาติดใจเธอเหรอ
เด็กผีเด็กผีเธอทำอะไรทำได้ดิ
เขาสนใจรันอยู่รันรับเอง
ฉันคอฉันคอฉันคอเออ
โอ้เฮียหรอครับ <laughs> เอาใกล้ๆกันเลย
อ้าว
โอ้
กายร่างบาร์บี้นี่นะเปลี่ยนชุดละ
อะไร อี
อ้าว อ้าวเราแยกกัน
เอออ่ะปั่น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 แยกกันปั่นแยกกันปั่นเธอแยกกันปั่น
ทำไมเราเข้าพร้อมกันเราออกคนละรูอ่ะ
เออเราก็เรามีสองรูไว้เธอ
อ๋อ
คนเรามันต้องมีสองรูนะ
ปันปันปันอุ้ยกดคิวทำอะไรได้อะเธออุ้ยอะไรอ่ะ
คิวทำอะไรเธอทำอะไร
มันจูนจูนมิเตอร์อ่ะอุ้ย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องให้เขาให้เขาปล่อยมาเธอเธอเปลี่ยนเป็นศูนย์
โอเค
เธอปรับมิเตอร์เป็นศูนย์เออให้เขาให้เขาส่งมา
เป็นสุดละโอเค
ไม่
เออ
ไม่เขาอะส่งไปอะถูกแล้วพี่
เอาต้องส่งไปพี่
เขาต้องส่งไป
ฮะ
เพราะว่า
เอ้าเครื่องนั้นอยู่กับลูก้าเหรอก็ไม่รู้นี่นะว่าอยู่กับลูก้านะ
เพราะว่ามันเป็น เป็นลูก้าปั่นพี่
ใครจะไปรู้ล่ะก็มองไม่เห็นนะ
โอ้ยโอ้ยช็อตเลย
เอา
รอก่อนเองรอก่อนเองเดี๋ยวเองโดนซ้ำ
ไอเด็กไอเด็กผีใช่ไหมทำเมื่อกี้
เองรอไปก่อนทนายเองอ่ะเองรอไปจะโดนตีอีกรอบหนึ่งน่ะ
อุ้ยอุ้ยช็อตช็อตแล้วช็อตอีก
ระวังกวางดึงเธอ เข้ารูก่อนไหม
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเข้ารูก่อนเข้ารูก่อนอ่ะมาช่วยฉันฮิวเพื่อนหน่อยสิมาช่วยฮิวผู้ชายหน่อย
ใช่เธออยู่ไหนอะ เธออยู่ไหน
อยู่ข้างๆเธอเนี่ยไม่เห็นหรอ
ไหนวะ
เนี่ยฮิวกันอยู่เนี่ยเครื่องเนี่ยเครื่องเนี่ยเธอจะเดินไปไหนเธอออกไปไหน
ในเครื่องเหรอ ไหนวะอ๋อ
ไอ้หยากับดักโคตรใหญ่
นี่ไง
มาแล้วเจอมาแล้วเอาอย่าเพิ่งเสร็จดีไม่ได้ฮิวเลย
อุ้ยเอ้า เสร็จแล้วว้ายลูก้าตกเอ้ามันไม่ตี
มาปั่นสามปั่นสามสยองขวัญ
ว้ายมันไม่ตีรูเราอ่ะเธอดีจังเลย
เออมันเก็บไว้สองรูใกล้ๆด้วย
เขาไม่ตีรูเราอ่ะ อุ้ยคุณลูก้าทำอะไรคะอ๋อก้มเก็บเหรียญเนาะทำเหรียญตก
รันโดนไล่อยู่
สู้ๆนะลานสู้ๆ
เออสู้ สู้นะลาน
หนูก็โดนไล่อยู
นะ สู้ๆนะลาน
่
สู้นะตาย
สู้ๆนะ
อ้า
ได้นะรู้ยัง
ตายได้เลยนะ
ว
เสียงใครโวยวายวะเธอ
ไม่รู้
ไอ้ย
หูไม่ค่อยดีเลยตอนนี้
เธอกระเทยที่ไหนก็ไม่รู้
า
เอออะไรอ่ะ
เออ
อะไรไม่รู้ว่า
กระเทยที่ไหนก็ไม่รู้วาย
เออ
ด้วย
ป้าปั่นเธอปั่นเธออย่าไปสนเลยปั่นดีกว่าปั่นดีกว่า
เออปั่นดีกว่า
เสียงนกเสียงกาเนาะเธอฉันไปซื้อของมาจึง
อยู่อยู่ไหนกันเดี๋ยวเอาไปฝาก
ถือด้วยฉันถือด้วย ไม่บอกหรอก
เข้ารูมาสิเดี๋ยวรู้เข้ารูมาสิ
เขารู้ใช่ไหมเดี๋ยว
เอาต่อคิวแล้ว
เอาต่อคิวต่อ
เดี๋ยวเข้ารู้ก่อน
แมลงสาบต่อคิว
คิวนะคะ เออสังคมมีมารยาทนะคะต่อคิวในการซื้อของ
ฝากซื้อน้ำด้วยเธออยู่น้ำ
อ๋อมีมีน้ำแฟนต้านะเธอเผื่ออยากซื้อกินแล้วฮิวได้ด้วย
ไม่เอาฉันจะกินน้ำหมักป้าเชง
น้ำหมักไปเชงสีเขียว กินเลยกินเลย
นะกินอะไรจะดีนะจะดีนะ
กินแล้ววิ่งไวกินแล้ววิ่งไว
ไอ้วิ่งไวเหรออ่ะวิ่งไวอ่ะ
อ่า อ่าวิ่งไววิ่งไวแอะวิ่งไวสีเขียว
เดี๋ยวแต่ปืนด้วยมาพูดเอาไว้ยิงแต่มันไส้มา
เออ โอ้ยปืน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  นี่ไงไปช่วยไอ้ไอ้เลนไงเลนโดนไล่
ไอ้ย
ไอเลน
อยู่อะ
า
ไอเลนโดนไล่อยู่ไหน
เข้ารูไปเข้ารูไปเข้า
เข้าลูกไปรูไหน <laughs> สองรู
เข้าเหรอให้เข้าเหรอ
เข้ารูไปเข้ารูไปเข้ารูไป
เขารู้มาเขารู้มาเออนี่เลนปะนี่ไอเลนปะ
แจ๊รอฮิวแจ๊รอฮิว
ใช่ใช่หนูหนูเองหนูเอง
โอเคฮิวฮิวอ้าว
เออเข้าไปอ้าวอันนั้นรูฉันนี่หว่าฉันหลงรูฉันหลงรู
<laughs> เจลเจล
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วเมื่อกี้ฉันหลงรูฉันขอโทษนี่ฉันซื้อฮิวไวมาอ้าว
มามามา อุ้ยเขาวับมาเหรอไปไหนวับไปไหน
เธอไม่มีที่ให้
ใช่
เขาเขา
เราเลยเหรอ
นะเขาว่ามาหารันพี่ตะเกีย
วับหนีเขาวับ
ไม่มีที่ฉัน
เขาคันแบบน่ากลัวมากอ้าวเธอไม่มีที่ให้ฉันแล้ว
อ่ะมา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  ฉันหลงรูเฉยเลยฉันลืม
อ่ะ
อ่ะเธอรอเธอรอไปก่อนเธอยืนเธอยืนเต้นรอไปก่อนเธอยืนเต้นรอไปก่อนอ่าอ่าอ่า
อ่ะฉันแอปแอปฮิวฉันแอปฮิว แอปฮิวด้วย <laughs> ฮิวสามฮิวสามเออเห็นไหมล่ะ
อ่าเออฮิวไวมาก เออ
ฮิวสามคน
เฮ้ยคนนั้นใครอ่ะนั่งอยู่ใครวะ
โอ้ใครอ่ะ
ไอ้เธอคนนั้นใครอะมากับเราหรือเปล่า
นั่นดิเขาเมื่อยเหรอเขานั่งทำไมอ่ะ
ต้องไปช่วยเธอมีปืนนี่เธอไปช่วยสิเข้ารูเธอไป
ไม่ได้เขาดูเธอไปดูฉันดูไหนวะเนี่ย
เออเธอมีปืนเธอไปยิง ไม่รู้รูฉันซ้ายรูเธอขวาโอเค
โอเคดูชั้นขวา
อ่ะถูกรูแล้วถูกรูแล้วอ่ะรอบนี้ถูกรอบนี้ถูก
อ่าถูกลงถูกแล้ว
อืม
อุ๊ย
ลาน
อ้าว
นะพี่
มาช่วยแล้ว
เลนฉันเห็นนะ
ช่วยด้วย
ใครทำอะไรไม่มีพี่
เขาถวายเฮียเขาถวายเฮียแอบก่อน
จริงเหรอ เดี๋ยวพี่จะซื้อลักบี้ไปไม่รู้ทันหรือเปล่าพี่ขอซื้อลักบี้แป๊บ
เขาถวายเฮียฮะ
โอ้ย
อืมถวายของเคียงเขามีข้าวเกรียบด้วย
โอ้ยเขาอยากได้ของหรือเปล่าหลุมอยู่หลังหินนะครับหลุมหลังหินนะครับ
ส่องนกพี่รัน
โอเค ช่วยยัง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 อุ้ยมีใคร
นี่ไง
ยัง
วิ่งอ่ะ
ลุมลุมพลังลุมพลังผู้ล่า
โอ้โหมันลุมอ่ะ
อุ้ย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 ทำไมอ่ะอุ้ยทำไงอุ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ทำไงอ่ะ
โอ้โห หนีไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน
โอ้ แม้แต่นกก็ช่วยคุณไม่ได้
ไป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 วิ่ง
ลุมพลังผู้ล่าเหลือ
นกก็ไม่ไหว
วิ่ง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 
เกิน
นะมันรุมสองอ่ะ
แม้แต่นกก็ช่วยคุณไม่ได้
วิ่งเข้ารูได้ไหมวิ่งเข้ารูเข้ารูไทยทันเปล่า
ลูกข้างหน้าลูกข้างหน้า
วิ่งไม่รู้
ไทยทันเปล่า
ลูกข้างหน้าลูกข้างหน้า
จะทันหรือเปล่า
ทันไหมกี่วิกี่วิกี่วิ
ทันปะทันปะ
สามสอง หนึ่งแต่สามแล้วเขาเกาะรันเขาจะโดนตีในสาม
ไอ้ยาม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 าอ่ามามา
เข้าด้วยเข้าเข้ามาแล้วมาแล้วโอเคมามา
สาวน้อยโดนตี
มามามา
โอเค
สาวน้อย
เออเรื่อง
โอเคเอา
อย่าแตะ
ของมันเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา
เอาเห็นแล้วโว้ยเห็นแล้วโว้ย
เห็นแล้วเรื่องของมันไปก่อน
สาวน้อย
เออมันตีรูฉันมันตีรูฉันทิ้งอ่ะ
เฮ้ยสาวน้อยไม่โดนแล้ว
โอ้ยลูกฉันยังอยู่
รูฉันหรือรูเธอวะ
เอ้ย
เออเออดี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 อ่าอ่าฮิวฮิวฮิว
ช่วยกัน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 อ่าอยู่คนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ
ฮิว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  เออ
โอ้
สาวน้อยมันเจ็บหนึ่งเองนะฮิวให้รันก่อนดีวะเฮ้ยมันมาหรือยังเฮ้ยมันมาแล้วแน่เลยอะ
อายุยูยูยูเอาฮิวเธอคนเดียวเองอายุยูยูว้ายกูไปแล้วค่ะว้าไปแล้ว
รันแมว
ไม่นะพี่
รันโดนอีกแล้ว
บอกแล้วให้ฮิวให้รันก่อน
รัน
ประตูผีออนไลน์เอ้ารันอยู่ไหนอะ
มีปืนไหมเธอ
อยู่อยู่กับผี
ไม่มีหยุดนะอ้าว
อ้าว
มันรู้มากอะเธอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันไม่ปืนฉันไม่ปืนกันฉันไม่ปืนเหมือนกันแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเคแล้วเธอแล้ว
ขอไว้รันขอไว้รันขอไว้
ผมอยู่พี่
ฉันจะฉันล่อมันฉันล่อมันฉันล่อมัน ยิงนะกูยิงนะปัง
อ่ะวาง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 
วางวางมา อีกทีนึงหลุดนะหลุดนะต่อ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 
หลุดหลุดไหมหลุดไหมกำลังไปกำลังไปเธอกำลังไป
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
โอ้
โอ้ยไม่นะ
อ้าว
เจ็ดสองเจ็ดสอง
ใครวาง
ไปไหน
ไปสองไป
ประตูเนี่ยวะ
เพจสองเอารอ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 
สองพี่
ฉันลงลิฟต์มาฉันงงมาก
อ้า
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
เอาไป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 
แต่ฉันเข้ารูด้วยไม่ได้เจ็บ
พี่รันอยู่ไหน
เงา
ฮัลโหลเฮียรอคะเฮีย
พี่อยู่บนเรือ
เดี๋ยว
พี่อยู่บนเรือ
ทำไมเธอคอมั่วซั่วแบบนี้ล่ะ
เอาละ
เธอคอมั่วซั่วมากเลย
อ้าวใครวะเนี่ยอุ้ยกูเข้ามาเจอ
พี่รัน
รันวิ่งไปรันวิ่งไปรันวิ่งไป
ว้าย
พี่โอเคพี่โอเค
คนอื่นแล้วล่ะเขาไปตามคนอื่นแล้ว
อ๋อพี่รันนอนแล้วใช่ไหม
เราไปตามใช่รันรอดแล้วรันรอดแล้วพี่พี่กำลังไปฮิวรันข้างหลัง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 
ใช่พี่รอดแล้ว ได้พี่รันหามุมหลบอยู่เข้าไปหาพี่แจ๊คแล้วเดี๋ยวรัน
โอเคโอเค รันเขาไปหาเจ๊
หายเจ็บ
ดูดนกดีกว่า
เดี๋ยวรันหายเจ็บเดี๋ยวรันไปเพื่อนหนึ่ง
บอกแล้วอย่าคอเสียวมั่วซั่วคนนั้นน่ะ
ใครมารับมั่วจะเจอผีเลยเมื่อกี้
ที่หลังอย่าไปคอเสียวมั่วซั่วเข้าใจไหม
ฉันมันใจง่าย
เธอเป็นคนใจง่าย
อุ้ยฉันมันได้อีกอะ อะไรตามบูลลี่
แต่ว่าฉันฉันทิ้งน้ำหอมไว้ข้างบนน่ะ
โอ๊ยโดนลุ มฮ่า
อุ้ยฉันเจ็บเธออยู่ไหนอะ
ไม่นะเลน
หนูโดนลุ
อะไรอยู่ไหน
ม
เธออยู่ไหนเอางี้อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่เอาช้อปปิ้งก่อนแป๊บนึงพี่พี่จนว่ะ
ฉันอยู่ตรงตู้โทรศัพท์ข้างล่างอะ
Help me
ข้างล่างเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
นู่นแป๊บนึง
นั่นเธอจะ
นึงเดี๋ยวฉันคอเดี๋ยวฉันคอเซลไปหาแป๊บนึงแป๊บ
อะไรพี่ถือของก่อน
โอเคโอ
โอเค
นึงฉัน
เคเขาเสีย
พี่
หามุมก่อน
มาเดี๋ยวฉันรับฉันรับฉันรับ
หามุมหามุม
โอเคโอเค
คอเซลไปหาเจซีคนไหนวะ
รับรับรับไงวะรับยังไงวะรับยังไงวะ
ถ้าอยู่ข้างหลังจะเอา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 ไม่รู้หรอกกูเอากูเอาตัวเนี้ยอะไรกูเอาหมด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 
เธออยู่ไหนวะเธออยู่ไหนอะเธออยู่ไหน
เออกดสิกดรับสิกดรับสิกดรับ
กดไงกดไงกดไงอะ
กดคลิกซ้ายคลิกซ้าย
อ๋อนี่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 
ได้ปะเอ
เอ้ยหนูรอดแล้วหนูรอดแล้วหนูรอดแล้ว
เออมามาเออคอเสียวคอเสียวมา
เอาแล้วเหรอ
รอด
เอ
โอเคโอเค
แล้วรอดแล้ว
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือไม่รอดวะเนี่ยเขาส่งแมวมาหาหนู
ดีเธอ สวัสดีเธอ
ระวังระวังระวังน้องอยู่ไหนวะ
อยู่
จริงๆเห็น
น้อง
ไกลมาก
แล้วแหละแต่อยากโทร
อยู่น้องอยู่สิบเอ็ดน้องอยู่สิบเอ็ด
อยากมี feel คอเสียวบ้างไม่ได้เหรอ
โคตรใกล้โอเคโอเค
สิบเอ็ด ว่าแต่ใครปั่น
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเครื่องเก่าอยู่ไหนเครื่องเก่าอ่ะเครื่องเก่าไอ้ลูก้าบ้านเล็กปะ
โอ้
อันตรพันเล็กพี่
โอเคเดี๋ยว
มาดู
โอเค
พี่เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
มุมแมปครับ
ไปได้ไปได้ไปด้วย
เอ้ยไม่ไล่หนูแล้วพี่เขาไม่ไล่หนู
เธอไปสิเธอไปเธอไปสิ
ไหนบ้านเล็กคือบ้านไหน
แล้ว
อะไรอยู่มุมแมปมุมแมป
เอาตู้เจอเจอเจอละ
เออเดี๋ยวเราซื้อของแป๊บนึงซื้อของแป๊บนึงซื้อของแป๊บนึง
อะไรพี่อยู่มุมแมป
โอเคฉันกำลังไปฉันกำลังไป
เขาไปรุมลูก้าเขาไปรุมลูก้า
โอเคโอเคโอเค เออลูก้ามันปั่นไงมันเลยต้องไปรุมอ่ะ
ลูก้าดูใจลูก้าดูใจ
วายไม่นะลูก้าลูก
อุ้ยฉันจะฉันโดนแถบดีบขาขาขาด
โอ้ยข้าวเกรี
ช่
<laughs>
ยบข้าวเกรียบใคร
วยด้วยช่วยด้วย
ใช่เหรอใช่เครื่องนี้เหรอเธอ
อยู่ข้าวเกรียบ
ไม่รู้จะโดนโอ้ยโอ้ย
อันนั้นบ้านกระต๊อบบ้านเล็กอยู่ด้านหลัง
เธอมันเอามาเครื่องนี้
บ้านกระต๊อบ
เธอมันเอามาเครื่องนี้
เออเออเอาไงช่วยไหมเธอ
เราเราล่อเราล่อตรงนี้ให้ให้ทนายได้ปั่นให้ทนายได้ปั่นทนายปั่นอยู่บ้านเล็ก
โอเคโอเค
ไอ้ยาสาว
เธอเราล่อสองคน
โอเคโอเค
น้อย
รอซื้อรอซื้อ แน่จริงก็มาตรงนี้ดิ
อุ้ย มาดิเก้มาดิเก้มาดิเก้
มาเลยกี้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 
มาจิมาเก้
ไว้ไว้ไว้กบกบกบตรงนี้ไม้เต็มเลยเธอมาเร็วมาเร็ว
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวฉันไปคอเสียวก่อนแป๊บนึงนะ
เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนอะคะ
คอเสียว
มุมแมปก็มี
คอเสียวคอเสียว
ว้ายโดนตี
บ้านเล็กก็มี
ไอ้ย
ไม่
บ้านเล็ก
า
คอไม่ได้ว่ะ
บ้านเล็กไปบ้านเล็กปลอดภัยกว่าเชื่อพี่ทนายปั่นอยู่ตรงบ้านเล็กพอดี
ฮัลโหลเฮียเหรอคะคอเสียวคอเสียวหน่อยคอเสียวอ่ะ
เฮ้ยเฮียเองค่ะรับแล้วค่ะอ้าวใครรับวะ
อ้าว ไม่รู้
อ้าว
ใครรับวะ
ไกลอยู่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 
อ๋อนั่นไงมีคนรับฝั่งลูก้า
เอออุ้ยเนี่ยทนายปันอยู่พอดีเลยเธอวับมา
เออเออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยซื้อปืนไม่ได้อ่ะ
เก้าเก้าป่ะเก้าเก้าป่ะ ชิบหายแล้วเก้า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 
ลู เก้าเก้าแล้วแต่ลูก้าตายยังวะ
ลูก้าเฟสสองพี่ลูก้าเฟส
ลูก้าตายยังอ่ะ
ตายยังอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวขอช่วยลูก้าก่อนขอช่วยลู
สอง
โอเคโอเค
ก้าก่อนเถอะ
หนูไปช่วยหนูไปช่วย
โดนตีแล้วจุดเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวลูก้าล้มแล้วจุดเลยนะ
โอเคโอเค
โอเค
บอกให้จุดบอกบอกเลยนะ
ได้ได้ได้ ไหนไหนไหน อ้าว
จุดยังจุดยัง
จุดเลยก็ได้เดี๋ยวจุดเลยก็ได้ก็นี้แหละ
จุดเลยออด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 ดิออดดิออด
เอออ๋อ
เออ
เหรอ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 
ออดละออดละออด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 ครับ
อ่ามีไอ้จ่อยรออยู่หน้าประตูนะแล้วหลุมก็อยู่ตรงทางนี้นะทางลับอยู่ตรงนี้
กินหอยแม่พี่กินหอยแม่
ฉันอยากจะถามว่ามีใครอยากคอเสียวกับดิฉันไหมคะ
เล่นทำอะไรลงไป
ฉัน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 
โอ้
ดิฉันจะคอเสียวให้ทุกคน
ยรันโดนอีกแล้ว
เร็วเร็วคอเสียวคอเสียว
เอง
ไม่นะพี่นัน
มาคอเสียวคอเสียวคอเสียว
นี่แน่พอแล้ว
bye bye
พี่นัน
bye bye
มีคนมาเธออย่ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันจะว้าย ว้ายรอดรอดกูรอดกูรอดกูรอดพอดีกูรอดพอดี เธอนี่เธอเอาคืนฉันเหรอแจ๊ด
ไม่มันเดินมาพอดี
เย
นี่เธอคือ้การเอาคืนฉันเหรอ จากคลิปนั้นน่ะ
มันเดินมาพอดีอ่ะฉัน ฉันไม่รู
จากคลิปนั้นที่ฉันทำเธอตายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหลุมเปิดแล้วหลุมเปิดแล้วหลุมหลังหินหลุมหลังหิน
้ ฉันไม่รู้ โอเคโอเค
โอเคโอเค วิ
ไปแล้ว
แจ๊ดระวัง
อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ
เนี่ยทนายมีปืนรออยู่หน้าหลุมเธอ
หลุมอยู่ตรงไหนเธอ
ผู้ชายคนนั้นเขามีปืนหลังหินหลังหินโอ้แจ้นะ
ว้าย ขาดจนขาดโดนแสบโดนแทง
โดนแล้วพี่ร้านเธอวิ่งตรงไปเธอวิ่งตรงไปเสร็จจากนี้เธอวิ่งตรงไป
เออ ตรงไปนะตรงไปนะ ตรงไป
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เออตรงไปตรงไปอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
ตรงไปตรงไปอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวตรงไปอย่าเลี้ยวนี่ตรงตรงนี้ตรงไป
หลุม หลุมท้ายเรือ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
มีแมวอยู่
เลี้ยวซ้ายนิดนึงเลี้ยวซ้ายนิดนึง
นั่นแหละ ไปนึงไปนึงเออ
แล้วตรงไปเลยเจอหลุมแน่นอน
แล้วตรงไปเจอหลุมแน่นอน
เออตรงไปเลี้ยวขวาได้เจอหลุมได้อย่าเพิ่งเลี้ยวนะอย่าเพิ่งเลี้ยวอ่า
ตรงไปเลี้ยวขวาแม่นแล้วเลี้ยวยังอ๋อยังยัง เลี้ยวยังเลี้ยว
เนี่ย
นั่นไงหลุมอยู่ข้างหน้าขวา
ยังเลี้ยวยัง
ข้างหน้าข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าเลย
มือเห็นปะ
โอ้
รีบลงนะรีบลงรีบลง
ปัง เอา
เธอต้องรีบลงนะไม่งั้น
เอาเอา
อ๋อ
ไม่งั้นจะ
เอาเอา
อ๋อ อ๋อ
ไปรีบลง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 
อ๋อ
กดอะไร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 กด
ลงลงเอ้
อ๋อ
อะไรกดอะไร
ยเย
เออ้
อุ้ยลูก้าก็รอดอ่ะ
พี่แจรอดเท่ากับชนะ
เออเย
โอ้ยรอด
เย
่อุ้ย
แล้วเย
เธอ้สัมภเวสีที่ตามเธอมาจากนรกมันตายอ่ะ
้ เออให้มันกลับนรกไป
เอา
<laughs>
กลับบ้านกลับบ้านนะลูก
สงสารน้องอุตส่าห์ขุดขึ้นมาจากนรกแล้วกลับไปใหม่
แพงกิ๊ก